จังหวัดเชียงรายจัดงานแถลงข่าวมหกรรมกีฬาชาติพันธุ์เชียงราย ประจำปี 2565 ปลุกจิตสำนึกคุณค่าทางวัฒนธรรมท้องถิ่น วันที่ 25 เมษายน 2565 นายวราดิศร อ่อนนุช รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานการแถลงข่าวมหกรรมกีฬาชาติพันธุ์เชียงราย ประจำปี 2565 โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสื่อมวลชนร่วมกิจกรรม ณ ห้องประชุมธรรมปัญญาชั้น 2 องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย สำหรับมหกรรมกีฬาชาติพันธุ์เชียงรายประจำปี 2565 จังหวัดเชียงราย ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงราย กรมพละศึกษาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงราย ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงราย สภาอุตสาหกรรมและบริษัทสิงห์ปาร์คเชียงราย ได้กำหนดจัดงานขึ้น เพื่อปลูกจิตสำนึกให้ทุกคนเห็นคุณค่าทางวัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งเสริมให้มีเครือข่ายในการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์อนุรักษ์ฟื้นฟู ศิลปวัฒนธรรมและการดำรงชีวิตของชาติพันธุ์ ธำรงไว้เป็นอัตลักษณ์มรดกภูมิปัญญาคุณค่าทางวิถีชุมชนที่ดีงาม พร้อมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่ 2 ของจังหวัดเชียงราย ตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ตลอดจนให้ชาวจังหวัดเชียงรายปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ New Normal มหกรรมกีฬาจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมและได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน โดยรวบรวมตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ ศิลปะ วัฒนธรรม อัตลักษณ์ของชีวิตแต่ละชาติพันธุ์มาถ่ายทอดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชื่นชม ซึ่งสิ่งนี้สามารถสร้างอาชีพและรายได้เสริมจากกีฬาพื้นบ้านสู่ความเป็นสากล สำหรับงานมหกรรมกีฬาชาติพันธุ์เชียงรายประจำปี 2565 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 เมษายน 2565 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดเชียงราย และวันที่ 30 เมษายน ณ ลานกิจกรรมสิงห์ปาร์คเชียงราย โดยมีกีฬาสากลและกีฬาพื้นบ้านร่วมทำการแข่งขันเช่น ฟุตบอล เชฟปรักตะกร้อ กลิ้งครก ยิงหน้าไม้ ฟอร์มูล่าม้ง และอื่นอีกจำนวน 13 ชนิด โดยมีชาติพันธุ์เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 17 ชาติพันธุ์ จำนวนกว่า 1,000 คน ผู้สนใจกิจกรรมดังกล่าวสามารถติดตามข้อมูลได้ที่ Facebook Fan Page มหกรรมกีฬาชาติพันธุ์เชียงราย
สำหรับการดำเนินการก็อยู่ภายใต้มาตรการ ของทางสาธารณสุขนะครับ การควบคุมโรคนะครับเป็น New Normal นะครับ ก็จะมี ในเรื่องของการ ระบายอากาศ นะครับ การทำความสะอาดพื้นผิวต่างๆ ตามมาตรการของสาธารณสุข มีการ ตรวจ ATK นะครับของนักกีฬาครับผมครับ
ท่านว่าการจัดงานครั้งนี้จะทำให้เชียงรายคึกคักมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะ เป็นขั้นตอนนะครับหลายๆขั้นตอนที่จะต่อจิ๊กซอว์ร่วมกันเนี่ยนะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าในการแข่งขันกีฬาแต่ละครั้งเนี่ยจะมีองค์คาพยพที่มา มากมายนะครับ มา จับจ่ายใช้สอยนะครับ มาพักมาทานอาหารมาซื้อสินค้าการท่องเที่ยวแล้วท่องเที่ยวครับผมครับ
ชนเผ่านิดนึงครับ
ค่ะ งานมหกรรมกีฬาชาติพันธุ์จังหวัดเชียงรายนะคะ ก็ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเราได้จัดตั้งทำงบประมาณในข้อบัญญัตินะคะของปี 2565 ชื่อโครงการว่ามหกรรมกีฬาชาติพันธุ์จังหวัดเชียงราย ซึ่งสิ่งที่วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายมองก็คือว่าจังหวัดเชียงรายเราเนี่ยมีเสน่ห์อยู่มากมายโดยเฉพาะเป็นเสน่ห์แห่งวิถีชีวิตของพี่น้องชาติพันธุ์กว่า 30 ชาติพันธุ์ในจังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็ประชากรของพี่น้องชาติพันธุ์ที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายของเราเนี่ยกระจายอยู่ทั่วทุกอำเภอในจังหวัดเชียงรายเนี่ยอยู่ประมาณอยู่ที่ 200,000 นะคะ 200,000 กว่าคนเลยทีเดียว และเขาเหล่านี้ค่ะยังคงรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์วิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดค่ะ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับจังหวัดเชียงรายแล้วก็ทั่วโลกก็คือในเรื่องของสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดซึ่งมีผลกับในเรื่องของเศรษฐกิจและรายได้ จังหวัดเชียงรายเราจึงดึงเอาเสน่ห์ของพี่น้องชาติพันธุ์ ซึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นความโดดเด่นของเรานะคะ มหกรรมกีฬาและชนเผ่านะคะ ซึ่งเราจะจัดในวันที่ 28 เมษายน จนถึงวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2565 28 29 จัดที่สนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย วันที่ 30 เราจะไปจัดกันที่สิงห์ปาร์คนะคะ เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ